สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านนะครับมีสาวมาแดกด้วยครับ อยู่ดีๆก็มีสาวมาสี่คนนะฮะเนี่ยสวยๆงั้นเลย สวยสวยด้วยแรดด้วยนะครับพรุ่งนี้ <laughs> แรดไหมครับแรดไหม
แบบ
แรด
เรียบร้อยค่ะนิดนึง
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยเหรอ
เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อย
วันนี้แดกอะไรครับแดกอะไรครับ
นี่แดกหมูค่ะ
แดกหมูทำไมฮะไม่กินข้าวเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าอ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วค่ะแล้วไง
อ่าก็ยังแดกหมูอยู่นะ นี่อ่ะน้องวาวานะครับ DJ วาวานี่ DJ อ้อย
อ้อยจ๋า
อ้อยจ๋า
ไม่แรดค่ะ
อืม
เป็นกุลสตรี
ชื่อเหมือนเมียเก่ากูเลยอ้อยจ๋าอืม
ดูทางอีกนะกลัวมาก
กูสตรีนะ อืมนี่ครับส้มตำป้าแก้ว
ลาบอร่อยมาก
ที่บ้านผมอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมือ
ลาบสวย อร่อยที่สุดเลย
อ่ะ ก็ลองไม่อร่อยดูดิ
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
อืม
แดกส้มตำอยู่แดกปะ
อืม
แดกนะแดกแดก
อืม ดูมันใช้มือจกด้วย
ต้องมาแดกกันต้องมาแดกกัน
มือจกด้วยอื
อร่อยอะไรที่มันฟรีอะค่ะ มันอร่อยหมดแหละ
มมามาถล่มถล่มหม่อมครับวันนี้ครับ
วันนี้หม่อมโดนถล่มเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปถ่าย เอ็ม วี กันนะครับของค่าย ทอล์กทอล์กนะครับ Anti-hero หกห้านะครับเนี่ยสาวๆนี่ก็เป็น M A เป็นอะไรวะ
เป็นไรวะ
เป็น
เป็น DJ เออจริงๆมันต้องมันต้องเป็น
DJ เจแต่พรุ่งนี้เป็นเอ็มซี
มันต้องเป็นเอ มันต้องเป็นอะไรวะ M
ลมลม เอ่อ เอ็มอะไร
A A
เอ็มอะไร พี เจ
เออมันต้องเป็นอะไรอะไร J วะ
ดีเจ
พี เจ
วี เจ
วีเจ
วีเจ
วี เจ
เออ
เออจริงๆก็ต้องเป็น VJ เพราะว่า
วี
เจไม่ใช่ DJ
เพราะมันมีภาพด้วย
เพราะมันมีภาพด้วย
ใช่สาวพวกนี้เขาเขาจัดรายการสดกันนะครับทั้งทั้งทั้งภาพทั้งอะไรต่างๆอ้าว
ทั้งสดทั้งซิงทั้งใหม่ด้วย
มึงเนี่ยนะซิง
ซิงซิงลองไหมล่ะลองมาลองมา
โสดเรื่องจริงซิงข่าวลือ
เออรูรูจมูกเนี่ยส้มตำมาอีกแล้วส้มตำป้าแก้วนะครับเสิร์ฟพร้อมมีทั้งตำปูไม่ใส่ปู
ตำไทย
ตำเออตำไทยเออ
ตำปลาร้าตำปูไม่ใส่ปู
ตำปูปลาร้า
เออตำไทยปูปลาร้า
เฮ้ยหกหกหก
แดกอยู่คนเดียวเดี๋ยวโดนคอมกูก็ทืบให้ พรุ่งนี้เราจะไปถ่าย เอ็ม วี กันนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า
ติดตาม
สาวๆพวกนี้เนี่ยวันนี้เขามานัดซ้อมเต้นกันที่บ้านผมเดี๋ยวดูนะสาวๆพวกนี้เขาจะเต้นกันได้เจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวผม
มาซ้อมแดกก่อน
ผมถ่ายเบื้องหลังมาให้ดูด้วยนะครับคอยดูนะครับพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
หม่อมถนัดแดกเป็นหม่อมถนัดกระทืบ
เออใช่อย่าลืมกดติดตามนะครับ YouTube Channel